พูดถึงเรื่องของสัตว์น้ำค่ะคุณผู้ชมก็อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นะคะคือต้องบอกว่าเรือขนส่งสินค้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตสัตว์ในมหาสมุทรต่างๆนะคะโดยเฉพาะอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ชนิดที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆในโลกของเรานี่ก็คือวาฬค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยมีการพยายามนะคะในการหานวัตกรรมต่างๆที่จะเข้ามาช่วยอนุรักษ์ให้จำนวนของสัตว์ชนิดนี้เนี่ยยังคงที่มีต่อไปในโลกของเรา
ครับ
เขาก็เลยพยายามคิดค้นนะคะเป็นนวัตกรรมทุ่นหุ่นยนต์ขึ้นมาค่ะซึ่งจะเป็นการช่วยป้องกันในส่วนของวาฬในมหาสมุทรนะคะคือต้องบอกแบบนี้ว่าเรื่องของเรือเนี่ยจะมีการแล่นไปในทุกๆมหาสมุทรอยู่แล้วแหละในการขนส่งสินค้าต่างๆซึ่งในแต่ละครั้งที่ไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบางทีเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้อย่างเช่นวาฬเนี่ยแน่นอนอย่างที่เราทราบคือตัวใหญ่มากแล้วบางทีถ้าเราไม่ทราบว่าเขาจะมาในรัศมีใกล้เรือเนี่ยก็บางทีเกิดอุบัติเหตุชนวาฬก็มีเหมือนกันนะคะซึ่งบริษัทซีมา
อืม
CGM นะคะซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการขนส่งของฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็มีการร่วมมือกับสถาบัน สมุทรศาสตร์นะคะของวูโฮสนะคะในสหรัฐอเมริกา เขามีการจับมือกันค่ะทำงานเรื่องของนวัตกรรมทุ่นหุ่นยนต์นี้ขึ้นมานะคะคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นเครื่องร่อนใต้น้ำ หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือจะมีการบันทึกเสียงวาฬค่ะอาจารย์
อืม
บันทึกเสียงวาฬเวลาใกล้เคียงหรือเวลาจริงแบบเรียลไทม์นี่แหละว่าเอ๊ะเสียงแบบนี้เนี่ยแสดงว่าในรัศมีเรือลำนั้นเนี่ยเริ่มมีวาฬเข้ามาใกล้แล้วซึ่งการที่มีการแสดงแบบเรียลไทม์แบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะช่วยเป็นการบันทึกข้อมูลให้ทั้งนัก วิทยาศาสตร์แล้วก็ชาวประมงต่างๆเนี่ยได้รู้ตำแหน่งของวาฬนะคะโดยเฉพาะอย่างเช่นวาฬที่อยู่แอตแลนติกเหนือนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีปริมาณจำนวนน้อยลงมากๆแล้วแล้วก็เริ่มจะหายากเอาง่ายๆว่าใกล้สูญพันธุ์นะคะเขาก็เลยอยากจะอนุรักษ์ไว้ซึ่งการส่งข้อมูลไปยังชาวประมงแบบนี้เนี่ยที่กำลังเดินเรือเนี่ยนะคะก็คือจะช่วยทำให้ชาวประมงหรือว่าเรือลำนั้นเนี่ย
อืม
ชะลอลงว่าเอ้ยรัศมีเนี่ยที่คุณกำลังแล่นไปมุ่งไปเนี่ยมีวาฬอยู่ข้างหน้านะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เลี่ยงไปเส้นทางอื่นหรืออาจจะฉลับทางไปนิดหน่อยเพื่อลดความเสี่ยงในการโจมตีวาฬเหล่านี้นะคะซึ่งทั้งสองแห่งก็กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยยังเป็นความพยายามในการที่จะ
ครับ อืม
สร้างตัวนี้ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาจารย์แล้วก็อย่างที่บอกนะคะเขาบอกว่าต้องรับผิดชอบในส่วนของการป้องกันสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เนี่ยให้ได้มากที่สุดด้วยเพราะก็ต้องยอมรับว่าเราเลิกใช้เรือในการขนส่งสินค้าไม่ได้แล้วสัตว์เองเนี่ยก็มีจำนวนใกล้สูญพันธุ์เข้าไปเรื่อยๆนะคะถ้าในเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์มองว่านวัตกรรมในการที่
อืม
นำมาใช้ในการสื่อสารทางท้องทะเลเนี่ยมันเริ่มน่าสนใจยังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆถ้าเป็นภาพเป็นพวกแบบ Marine Life ที่เป็นเหมือนแบบสัตว์ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆมันก็จะมีการติดตามในลักษณะของ pattern ของการเดินทางของเขา ซึ่งในแต่ละช่วงเนี้ยครับสัตว์พวกนี้เขาก็จะเปลี่ยนถิ่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปหาอาหาร
อืม
การผสมพันธุ์ การหลบตามเรื่องของตัวกระแสน้ำน้ำร้อนน้ำเย็นที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง pattern อย่างเงี้ยครับบางทีมันก็เปลี่ยน โดยปกติมันจะแบบมันจะไปประจำของมันในเส้นทางแบบเนี้ยแต่ในบางกรณีที่มันมีการปรับเปลี่ยนนั้นเกิดมาจากเรื่องของตัวธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันก็ต้องมีการติดตาม
อ่า ค่ะ อืม
เมื่อกี้ทางตัวอย่างที่เมื่อกี้ปีใหม่เล่าให้ฟังครับเราก็จะเห็นว่าเขาจะเน้นเนาะเพื่อจะติดตามแล้วก็จะมาแชร์ข้อมูล
ค่ะ
คำถามส่วนใหญ่ที่เขาพยายามที่จะแก้กันก็คือ แต่การติดตามนี้มันใช้สตังค์เยอะมากเลย
อืม
ส่งคนไปก็ต้องเหมือนตามเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูล มันก็จะมีพวกสตาร์ทอัพ ที่เขาพยายามที่จะแก้ไขปัญหาโดยใช้พวก autonomous vehicles แต่ว่าแทนที่จะเป็น
ค่ะ
vehicles มันก็จะกลายเป็น autonomous ตัวที่เป็นเรือ ระบบพวกนี้ก็จะเป็นระบบที่ทำงานโดย Internet of Things แล้วก็มีการคีย์ข้อมูลเส้นทาง
อืม
แต่ว่าเวลาเขาคีย์ข้อมูลเส้นทางเนี้ยครับเขาจะให้ไอตัวเรือที่เป็นแบบจำลองเนี่ยครับ
ค่ะ
ตามสิ่งมีชีวิต แต่บริษัทนี้ชื่อบริษัท
อืม
Open Ocean Robotics ก็จะแบบบอกไว้เลยว่าโอเคเรือลำนี้นะ คุณกำลังตามสิ่งมีชีวิตประเภทนี้อยู่นะ ก็ตามไป พอตาม track ไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ ตัวข้อมูลเนี่ยครับก็จะถูกส่งกลับมา แล้วก็บอกว่าวันนี้เส้นทางของตัวสิ่งมีชีวิตประเภทนี้ มันอยู่ในเส้นทางไหน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นการประยุกต์ใช้เนาะในเรื่องของตัวดิจิทัลเทคโนโลยีแล้วก็ทำให้มันประหยัดขึ้น เพราะไม่จำเป็นจะต้องหนึ่งก็คือไม่ต้อง
อืม
เสียค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ตัวเรือพวกนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวิ่งด้วยระบบตัวโซลาร์เซลล์
ค่ะ
ที่ทำให้สามารถที่มัน generate เรื่องของตัว energy ของมันได้อย่างต่อเนื่อง แต่เขาก็ไม่ได้รายงานนะว่าไอ้ที่แล่นๆไปแล้วมันไม่กลับมากี่ลำเขาก็แค่บอกว่าตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่
ค่ะ
แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งที่เน้นเหมือนกันก็คือเน้นในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับ ก็จะชื่อบริษัทว่า WIPC จริงๆ WIPC เป็นองค์กรมากกว่านะครับที่เขาพยายามที่จะ
อืม
ส่งเสริมในเรื่องของการ conserve พวกสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในท้องทะเลเนี่ยครับแต่เทคโนโลยีที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่พยายาม
ค่ะ
map แล้วก็อัปเดตข้อมูลตลอดเวลา อย่างเมื่อกี้ที่ตอนแรกคุยกันว่าวันนี้สิ่งมีชีวิตเขาอยู่ตรงไหนเขาไปที่ไหน แต่ว่าแทนที่เขาจะ ลงทุนกับเรื่องของการที่เป็น autonomous boat อย่างเงี้ยนะครับเขาก็ใช้ข้อมูลที่เป็นภาพถ่าย
อืม
แล้วก็พัฒนาตัวเทคโนโลยีที่เป็นพวก deep learning เนี่ยครับเข้ามาดูซิว่าพื้นที่ที่มีข้อมูลในปัจจุบันมันถูกอัปเดตยังไงบ้าง สิ่งมีชีวิตมันขยับไปในทิศทางไหน
ค่ะ
โดยสรุปแล้วครับก็จะเป็นแนวคิดแบบเดียวกันว่าถ้าเราจะส่งเสริมเรื่องของแนวทางในการป้องกันสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลสิ่งสำคัญก็คือข้อมูลจะต้องมีการอัปเดต2ข้อมูลจะต้องถูกแชร์จะได้บริหารจัดการได้ถูก
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่ากำลังพยายามคิดค้นนวัตกรรมต่างๆนะคะคุณผู้ชมในการที่จะสามารถที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมแบบรอบๆด้านไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศหรือว่าสภาวะโลกร้อนอย่างเดียวสัตว์ในทะเลเองก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทางด้านของนักวิทยาศาสตร์ก็คิดค้นนวัตกรรมไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ